จะเทศนาถึงเรื่องชีวิตเป็นของน้อยเพื่อให้ตักเตือนเพื่อให้มีสติสมามารถเอวังตั้งจิตให้มั่นคงต่อไปในบ้าลีเป็นเทศนาวะาโหรัตามาตันดิตัง ชีวิตตั้งปโุโรชติคุณทัตีนามิโอดกังซึ่งแต่ความวาอะโหรตามัธนิตัางนันคือวันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตตั้งปุโรชติชีวิต,ตก็นอาหมดไปสิ้นเปลืองไปคุณทัตีนามิโอดกัง เหมือนกับน,น้ำที่มีน้อยอยู่ในรอยโคพันที่จะเสื่อมพันที่จะแห้งด้วยแสงแดดทันวลาอย่างนั้นชีวิตของคนเราเป็นของหน้าเสียดายในวันหนึ่งวันหนึ่งซึ่งมันหมดไปเปลืองไป โดยวันเวลานาทีวินาทีหมดไปหมดไปวันเวลานาทีวินาทีนะี่นเป็นเครื่องวัดชีวิตของคนเราหมดนาทีหนึ่งล่วงไปก็เรียกว่าหมดไปแล้วตลอดถึงนาทีวินาทีตลอดถึงชั่วโมง หมดไปหมดไปเสื่อมสูญสิ้นไปแต่ว่าคนผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตนะั่นเองลืมคิดนึกถึงเรื่องมันหมดไปเสื่อมไปจึงว่าน่าเสียดายคุณค่าของชีวิต ยังตัวของเราให้เป็นอยู่เรียกว่าคุณค่าของชีวิตแต่ว่ามันค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปทีละนดิดละน้อยเสื่อมไปโดยไม่รู้ตัวเราไม่เห็นเกอนการเสื่อมสูญชิ้นไปเปียกมืองกับน้ำมันอัน,นเปียกมืองกับน,น้ำน้อยในโล่ลอยโค ูกแสงแดดย่อมผ่านเสื่อมศูนย์ไปฉะนั้น,นหน้ามันยังไกลไปเปรียบเหมือนกับน้ำมันมีจินอยู่ในถังเปิดไปแล้วย่อมหายไปหายไปเราไม่รู้จักว่าชีวิตของเราหายไปหมดไป เมื่อชีวิตหายไปหมดไปก็ยังเหลือแต่ถังเราคือตัวของเรายังเหลือแต่โครงกระดูกยังเหลือแต่ซากศพนั่นเลเรียกว่าเหลือแต่เครื่องพาชนะที่ใส่น้ำมันชีวิตมันหายไปแล้วคือมันตายไปตายไปนั่นเอง ผู้ประมาทยอมลืมคิดถึงตัวของตนมันหมดไปหมดไปมันได้อะไรบ้างที่มันหมดไปหมดไปนั้นเราได้ทำคุณงามความดีอะไรให้ให้แก่ตัวของเราบ้างถ้าหากเป็นผู้ไม่ประมาทคิดถึงชีวิตที่หมดไป ตั้งสติมั่นคงสติมั่นคงแน่วแน่ลงไปถึงชีวิตนั้นหมดไปตัวสติของเรายังคงอยู่คือคุณงามความดีความดีนั้นมันหมดทินไปเรามีชีวิตอยู่ชั่วคู่ขณะหนึ่งก็ตาม าว่าเราสติตั้งมั่นรารักษาควบคุมจิตของเราอยู่ไดไม่ให้กวดแกงไม่ได้ดิน้นหลนและกระเสือกกระสนไปในที่ต่างเรีว่า่าัราคุมสติอยู่น,นั้นเรียกว่าสติมันคมชีวิตมันเป็นอยู่ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเสื่อมศูนยญสิ้นไปธรรมดาคนเกิดมาตั้งร้อยปีพันปีกระช่างเถงอก็ได้ชื่อว่าตายทุกวันทุกวันนั่นแหละมันจะไม่ตายไม่มีคนที่มีสต,ติตั้งมั่นอยู่อันนั้นได้คุณค่าของตายแล้วไม่ได้ทำอย่างนี้หรอ มดเลือดยังมีนาสติที่เรารักษาไว้ดีแล้วเวลาจะตายยังกระซับกระสายเลือร้อนพุดวายเหลือควาไม่อยากตายอะไราอาวอนสิ่งต่างๆสติที่เรารษาอยู่ดีๆเนี่ยเวลาจะตายจริงๆจ,จังมันไม่ได้อย่างนี้หรอก อย่างเรากล้าหารอาหารว่าตายอย่างนั้นอย่างนี้เราจะรักษาสติว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันของท้าวอนในเป็นความคาดคะนีก็ดีอยู่เพื่อความกล้าหารจะจนต่อสู้กับอันตรายคือความตายแต่เวลาตายจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น มันต้องเสื่อมไปทีละนิดนนหน่อยเรื่อาการเจ็บการปวดเจอาการทรุวนทุรายโน่อยาการที่เราไม่ได้ทำความเพียรภาวนาหรือผลอบรมอะไรมือจะเจ็บแต่ไข่มือจะป่วยสติก็ต้องอ่อนลงไปตามธรรมดา คนที่จะมีสติกล้าหารต่อสู้ของตายน้อยนะัโดยมากมันจะเสื่อมลงไปคนตายเวลาตายจริงๆอาจารย์มันเป็นอยานะ่างนั้นใครมีความกล้าหารอาาัยฆ่าทะเรต่อสู้มีวิชาความรู้ตัโกนตะเอาถืาอเห็นนั้นจรงว่า ในเมื่อจะตายนะมันเสื่อมสูญไปหมดมันจะยังเหลือแต่ความกระสับกระส่ายยังเหลือแต่ความกะวนกระวายยังเหลือแต่กิเลสที่เราละแล้วเราละเราถอนเดี่ยวทุกวันทุกวันนั่นนะท่านนันมันจะกลับฟื้นคืนมาเป็นผลให้เรา ยึดถือผู้มีสติมันคงนำลงไว้ซึ่งจิตของเราอันที่มันคงนั้นยังของน้อยนักน้อยหนาอันอย่างว่าผู้มีสติตั้งมัน่น ได้เช่อว่ามีอายุยืนคนที่มีอายุตั้งร้อยปีแต่หากว่าประมาทเกิดความประมาทเสียลุ่มหลงมัวเมาโดยวัตถุเอาของโดยบานโดยช่องเรือนชานสิ่งทั้งๆงมดเมาไปมดทุกสิ่งกอย่าง ติดของหมดทุกอย่าง,งเรียกว่าผู้ประมาทมีอายุตั้งร้อยปีไม่มีดีอะไรเลยสู้เด็กเกิดขึ้นมาในวันนั้นแต่เขาไม่มีสติมั่นคงยังดีกว่าการมีสตินี่ทุกแข่งทุกคนนี ศาสนาทุกสถาบันสติตั้งมันได้ได้ชมเชยในท่านชมเชยทั้งนั้นสอนสติอันเดียวไม่มีอะไรหรอกนอกจากสาติแล้วมีความรู้สามารถอ่านสาหานเท่าได้กระทำถ้าขาดสาติแล้วด้วชื่อว่า หลงแต่ตามตำรับตำราหลงแต่ตามความรู้วิชาแต่ขาดการรักษาตัวสติเที่รกก่สติต้องรักษาตัวสตีแล้วกาผู้รักษาสาตีแล้วว่ารักษาตัวเองสติหมายในยโรเจติชาเดิมาจะสังทันเทศนาว่ะสติ นเครื่องระลึกได้อยู่นี่แหละนังอับเสียึงโทมนัสภิชาได้โทมนัสทวตเราจึงควรที่จะรีบเล่งอายุชีวิตของเราปานนี้แหละทุกคนอย่างน้อยก็สักยี่สิบสามสิบปีเกินไปเรียกว่า ตายไปหมดแล้วยี่สิบสามที่ปีอันที่ยี่สิบสามที่ปีนั้นไม่ใช่อะไรหรอกคือมันตายนับแต่ความตายไปอันที่ยังเหลือยังไม่มีใครนับเลยสักคนเดียวเท่านั้นอันที่มันเหลืออยู่ไม่มีใครนับได้จึงงมว่าอยู่ังเรื่องอันมันเหลือนี่ ถ้ามาตั้งสติกำหนดจิตรักษาจิตของตนอยู่ทุกเมื่อเชื่อยามเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นผู้ขยันมันเพียรพยายามประกอบด้วยสติอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นน้นทาง พ้นจากทุกข์เป็นต้นทางพ้นจากบ่วงแห่งมารพ้นจากเครื่องผูกมัดของมารพ้นยังไงห้มีสติเหมือนกันอะไรจะมาผูกมัดไม่ได้ถ้ามีสติทั้งว่าหมันกันเองหลงไหลน,นั้นแหละเรียกของมารไม่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ ตัวมานคือสติเองคือไม่มีสติตัวมานคือความรุ่มหลกคือความประมาทเพลิดเพลินในกามคุณดังหาเรียกว่าดอกไม้ของมาร์ูปเสียงกินภภ่นรสโพฏฐัพดอกไม้ของมารเราไปชมดอกไม้ของมาร์คนาฬิการ่องล่อ,อของมาร์คงอ่อยของมาร เมื่อไปชมดอกไม้มันก็มันก็ดกักเอาตรงนั้นสิค่ัถท้ายเห็นลูกก็กระดักเอาตรงนั้นฮะเพื่อเพื่อยินดีปอยใจร่มหลวงโมงม,งมาระมาทตรงนั้นแหละไปถูกบวงมาเนี่ยหัวเอียนเสียงมันก็ดกักเอาตรงนั้นฮะที่ชอบใจไม่ชอบใจอะไรต่างถูกบ่วง,งมด กินลดโหดพระธรรมารมทั้งหมดทั้งดีและชั่วเรียกว่าถูกบ่วงเข้ามาทั้งนั้นเราทุกคนได้ชั่วไม่มีสติได้ชั่วถูกบ่วงเข้ามาแล้วเวลานี้พระพุทธเจ้าท่านเทศน์กายพวกอยากคนจากทุกต้องการคนจากทุกฟังดรวยประการอย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าผู้ต้องการค้นจากทุกปรารธนาอยากคนอยาไม่ดําเนินตามนี้ก็ไม่มีทางที่จะดําเนินไปได้ไม่สาวจะดําเนินทางไหนอย่างครว่าไม่ใช่พระเชนเน,นไม่ใช่บรรพชาในพุทธศาสนาเมื่อต้องการพ้นก็ต้องดำเนินตามนี้เหมือนกัน จะไปไหนพ้นจากนี้ออกจากนีอมันมีทางมันเป็นพระเป็นเลนอยู่ถ้าไม่ได้ไม่ดําเนินตามพอยี้เขาได้ช่วยก็ไม่พิษแตกอะไรกับคารวาเครื่องวัดของพระและเครื่องวัดของคาราวาดอยู่ตรงนี้แล้วคาราวะาจะเป็นพระก็มาเป็นตรงนี้แล้ว พระอาจจะเป็นคารวะก็เป็นตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นจงพากาตั้งสติกำหนดจิตให้พิจารณาอย่างนี้แหละอยู่ด้วยความไป,ประมาณก็อาจจะถึงความหลุดพ้นได้ถึงไม่หลุดพ้นก็จเื่อว่าเบาบางลงไปเห็นจิตของตนเบาบางลงไป ได้รับความเยือกเย็นเป็นสุขเอาแล้วอันนี้ที่อธิบายมาว่าเรื่องชีวิตเรื่องของน้อยก็หมายความั้งเรื่องมรณาสตินั่นเองให้พิจารณามรณาสติว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเราเนี่ยมันมีสิ่งในที่ตายพี่จะนาเป็เรื่องมดทุกสิ่งทุกส่วนนี้แต่มันตายไปตั้งแต่มือแต่เท้ามันเย็นมันตามันเย็นมันเหน็บมันชามันเย็นเลยตายไปทุกสิ่งทุกส่วนตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายไปยังอุ่นนังเต็มหัวใจอุ่นด้ทากลางอ,อกนั้นอุ่นตรงนั้นก็ลมหายใจตรงั้นนแบบ่ะถ้ามันเย็นหมดแล้วก็ไม่มีลมหายใจความอบอุ่นน่นเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจความอบอุ่นนั่ะถ้าไม่มีอบอุ่นเน้ะมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจ ไม่มีลมาใจแล้วคราวนี่อันตัวใจแท้ไปไหนคราวนี้ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรมความเป็นกลางๆนั้นถ้าหากว่าหมดลมหายใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อั้วตัวใจนั้นเรียกลมหายใจต้องหายใจจะจริงอยู่เพราะมีลมมันจะค่อยอยู่ในนั้น ข้างหมดลมแล้วก็ไม่มีไม,ม่มันก็ไม่อยู่ที่นั้นเที่ยงว่าลมหายใจถ้ากรรมดีมันก็ไปติดกรรมมาจะกรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนั่นแหละอันนั้นแหละอันที่รักษาไว้ไม่ได้เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆที่จะรักษาตรงนั้นนะให้อยู่ก,กลางๆนั่นนะหะเมื่อลมหายใจหมดแล้วไม่มีทางแนละ้ว ไปตามเรื่องเห็นนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้อยู่ตรงกลางในเมื่อมีสติอยู่เมื่อเรา,าหายใจหมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้นโดยอำนาจกำลังจิตมีพดังเพียงพอมันจึงไม่หวั่นไหว เมื่อวันไว้เอ็นเอียงไปทางไหนมันก็คงอยู่คงที่นารันเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้วมันจะเกิดไหนมันก็หมดเลื่องความเกิดมันก็ไม่มีนาจิน,นจต้องให้รักษาตรงนั้นแหะจะรนานความตายเบองตนส่วนไหนมันตาย มันหมดมันหมดลมไปมันเย็บอะไบางการไปทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแนหะให้หมดให้ให้พิจารณาตรงนั้นนะจนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงๆเหมือนจังในเมื่อเรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละมันจะไม่ปรากฏเลยขายก็จะไม่ปรากฏจะปรากฏติดใจกังตรงนั้นแหละตรงกลาง มันสามันหายไปไหนไม่ปรากฏเฉพาะไม่ปรากฏเลยในตัวของเราความสุขความสบายเกิดขึ้นมาจากจิตที่มาไปยึดในสิ่งใดเป็นของโลกของว่างเป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งคำว่าปรารถนาเป็นคำพูด เนตอนนั้นเราม,มีปรารถนาเลยหมดเรื่องแล้วไม่มีปรารถนาจึงไหนพิจารณาตรงนั้นนี่ยอ้าวพิจารณากันที่เราข้อันนาอะไรก็ไมมีเรื่องอะไรก็ไมพิจารณาได้ก็พิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณาอันนั้นเป็นเพราะเราเพ่อสึบ ในด้วยจักที่พิจารณาแท้ไี้จริงมีอยู่ของเราไม่อยู่วดเรื่องทั้งหลายลนี้ถ้าหากเอาปัญญาจะสอดสอนโดยพิจารณาคอยจะเจอพวกของมากยี่ไ่กัน,นเหตุน,นั้นจริงว่าเราเมาตั้งใจปฏิบัติฝึกหัดแล้ว ทุกผู้ทุกคนจงน้อมเอาสิ่งเหล่าน,นี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณาสิ่งทั้งหลายนี่แหละนอกจากเราพิจารณาแล้วนอกจากเราจะพิจารณาแล้วไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่เราจะทำเรียกว่ามาทำกลมเพียนภาวนาเียคือในพิจารณาเท่านี้ก็พอ ให้เห็นชัดเจงแลยค่ะเรียกว่าเรา,าพอพน,นาพิจารณาเท่าน,นี้แหละเห็นนั่นเองอะให้ตั้งใจอุ้สาหะวิญญากประกอบขอภาเพียรทำโดยความไม่ประมาทจะเห็นอำนาจอันนี้สงของการพิจรารณาดังอธิบายมาอย่างนี้ค่อยทำใจให้สงบ ค่อยผ่อนลมหายใจให้อ่อนๆลมห้ค่อยๆลงจนจับจิตได้คือว่าลมหายใจท่านผ่อนล,ลงผ่อนมันก็อารมณ์ต่างม,มันก็ค่อยผ่อนล,ลงตามเราจึงจับเอาอาการนั่นน่ะอาการที่มันผ่อนล,ลงนั่นน่ะกำหนดลงแน่วแน่ลงในแน่แนั่นน่ะ คำว่าอารมณ์อารมณ์มันก็สมกันคือมันมีลมมันเองลมผ่อนก็ผ่อนตามยาความเจ็บความปวดต่งตางๆขั้นลมหายใจอดทนจุดคั้นลมหายใจอดออกเลยผ่อนลงผ่อนลองจุดคั้นลมหายใจมันก็หายค่อยหายค่อย,อยเบาไป อันนี้เราจะจับลมเราจะจับอาการของใจมันผ่อนลงอย่างนั้นแล้วเราก็จับอาการนั้นอย่าไปถือเอาลมให้ถือเอาผู้รู้ผู้ผู้มันจะสงบผู้มันอยู่คงที่ไม่มีอะไรหรอกนอกจากนั้นไม่มีอะไรถึงมีก็มีประโยชน์คนตายไม่เห็นมีรู้สึกอะไรมันมีคนเต็มอยู่ยังไปรู้สึก เหตุนั่นน่ะตัวนั้นน่ะผู้รู้นั่นะยังมีอยู่ผู้รู้นัะสําคัญกว่าจริงอื่นหมดจึงไค่จับผู้รู้นั้นคนเดียวจริงอื่นมันก็วางไปหมดคำนดอย่างนี้จึงจะได้ความสงบท่านพูดลึยจะก่อปวงเพียรภาวนา เราพอที่จะมองเห็นแล้วว่าใจอยู่ตรงไหนใจเป็นอาการยังไงต้องรีบเร่งทำอย่าให้มันพอให้มันทันกับการกับเวลาสมัยอยชาไปมันจะไม่ทันกาด จำนวทันตลาดคือฐานกาดเองรีบเสียรีบหายอย่าให้มันสายดอกบัวจะแเหวี่ยวเข้เาตัวของเรามันเหวี่ยทุกวันุกวันรีบเสียจะรีบหายชอย่าให้มันสายเกินไปเกินควรในเวลานี้เรียกว่าเวลาขอสมาต้องควร ถ้าหากเป็นดอกบัวก็งามาฉันร่วงหมดก็มีเที่ยมพอบานในตอนที่เวลานี้ตอนงนี้กิ่นหอมบ,บางๆในตอนนี้ชีวิตมีเครื่องหมายในขณนะที่ว่ามันกำลังบานคือเรายังรู้เห็นเป็นความจริงอยู่ เรียกว่ามันบานอยู่ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระเจ้าได้มันเรียกว่าบานทั้งนมไปแก่ันเรียกว่าบานแล้วมันรับธรรมะคำสอนพระเจ้าเรียกว่าบานแล้วเพราะมันแก่มาทุกวันทุกวักน,น,นจนกระทั่งฝานวันนี้แล้วไม่ยินได้ฟังแล้ว ่ื่อบาดถ้าหากนิ่งนอนใจไม่พักไฟถึงทำงามส่นดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้จิตใจเรือของควดแกวนไม่อยู่นิ่งนอนได้ไปวันข้างหน้าหรือเดือนหน้าปีหน้าก็ไม่ทราบวันมันจะอยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ ในเท้าจะได้ยินนี้หรือไม่ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจธรรมสมาธิภาวนารักษาความสงอบอบรมให้เขาถึงเอรสตาลงสมองลงอกุนไอลงเอรสตาจิตให้ลงปัจจุบ,บันลงปัจจุบ,บันแล้วมดเรื่องไม่มีอะไรแล้วไม่มีการส่งสายใช่ไหม อารมาว์วามมดเรื่องความการที่ลงปัจจุบันนั้นรักษาอป่ายนั้นไว้คำนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนันนะปัจจุบันนั้นเนี่ยเป็นการชำระแก้ไขตนเองในตัวลงถึงอัปัปนาแล้วบ้าง่อลงถึงอุปจาระจิดแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียว จะนาเรื่องเดียวอยู่ในที่เดียวเพราะนั้นแต่ะสิ่งที่เราต้องการและขาดทั้นาถ้าหากว่าที่จาจรณาแล้วเรียบร้อยแล้วมันรวมลงเป็นอัปปนามันเป็นเองไม่มีใครแปรไม่ไม่มีใครแต่งไม่มีใครใครบอกใครสอดมันก็เป็นเองนานเรียกว,ว่าจิตพัก พักอัง้งหนึ่งก่อนเจอสิ่งที่ปรารถนาแท้ัลนคืออุเบกขาลแล้วไปอุเบกขานเอย่าไปบังคับมันคิดคน้นถ้าคิดค้อนมันจะสรงสายไปมันอยู่ในที่นั่นนะ่ะสงบอในที่นั่นน่ะพิจารณาค่ะพิจารณาเห็นในที่นั่น คน้คนให้ค้นในที่นั้นเน่ะไม่ต้องค้นออกบา,างทีทานยังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่คนสงบก็ได้